สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง นายพงศธร สอนเพชรนรินทร์ สสระยอง รองเลขาธิการพรรคประชาชนในสัดส่วนภาคตะวันออก บอกถึงกรณีที่นายกฤชศิลปชัย สสระยอง พรรคประชาชน แชร์ว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งเสนอให้เงินหลายล้านบาทแลกกับการลงมติไว้วางใจนายกรัฐมนตรีว่าตอนที่นายกฤษมาคุยด้วยได้มีการปรึกษาว่ามีสายโทรศัพท์จากนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งโทรมาแล้วแจ้งตามที่เป็นข่าวว่ามีคนต้องการให้เงินก้อนหนึ่งเพื่อยกมือสนับสนุนนายกรัฐมนตรีหลังจากสนับสนุนแล้วก็จะย้ายพรรคไปอยู่กับเขาเขาจะมีเงินดูแลทั้งเงินก้อนและรายเดือน แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใครกฤษก็มาปรึกษากับผมว่าจะทำอย่างไรต่อดีจึงให้ลองคุยดูก่อนให้รู้ว่าเป็นสสพรรคไหนฝั่งไหนกันแน่กฤษก็เลยคุยกับเขาต่อตามที่เป็นข่าว ส่วนเป็นการเตรียมแผนล่อซื้อหรือไม่นายพงศธรบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราอยากเห็นเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เราก็อยากรู้ข้อมูลว่าเป็นใครกันแน่ที่จะมาดำเนินการแบบนี้ ส่วนที่กระแสสังคมตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นายพงศธรบอกว่าตนยืนยันเป็นพยานได้วันที่นายกฤษคุยกับฝั่งนั้นตนเป็นพยานยืนยันได้เพราะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนายกฤษปรึกษาตนมาตลอดจนกระทั่งมีการส่งตัวแชทไลน์ในภายหลัง ส่วนพรรคนั้นต้องการเสียงไปเพื่ออะไรนายพงศธรบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ให้เหตุผลอะไรเพียงแต่พยายามเสนอเงื่อนไขเพื่อดึงตัวไปยอมรับว่าในส่วนของตนไม่ได้มีใครติดต่อมาไม่มีการพูดคุยต่อรอง นายพงศธรบอกว่า ในกลุ่มสสของพรรคได้มีการพูดคุยกันแล้วตนได้แจ้งข้อมูลให้กับนายสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรครับทราบไว้ก่อนแล้วด้วยซึ่งจะมีการประชุมพรรคในวันอังคารหน้าจะมีการนำเรื่องนี้มาคุยกัน ก่อนหน้านี้นายกฤชศิลปชัย สสระยองพรรคประชาชนโพสต์ Facebook เป็นภาพแชทไลน์แชร์ในหัวข้อเมื่อผมถูกเสนอให้เป็นงูเห่าก่อนลงมติไม่ไว้วางใจระบุว่าเมื่อคืนเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาผมได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จักท่านหนึ่งต่อไปนี้ขอเรียกว่านายเอโทรมาถามถึงสถานการณ์เกี่ยวกับศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจมีบทสนทนาคร่าวๆสสสะดวกคุยไหมกำลังประชุมสภาครับอภิปรายไม่ไว้วางใจมีอะไรด่วนไหมผมจะคุยเรื่องนี้กับสสงั้นสักครู่เดี๋ยวโทรกลับ ระหว่างนั้นหันไปคุยกับเพื่อนสสคนหนึ่งว่ามันมีอะไรแปลกๆหลังจากนั้นผมก็โทรกลับ ว่าไงครับมีเรื่องอะไรสสเขาจะให้สิบล้านถ้าโหวตเห็นชอบให้นายกใครครับใครติดต่อมาเขาติดต่อมาจุดๆๆนายบีมา นายบีเป็นนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งให้เขาติดต่อผมมาเองเลยจะได้มาคุยรายละเอียดกันโอเค แล้วปลายสายก็เงียบและโทรกลับมาเวลาเกือบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ผมไม่ได้รับเพราะกำลังตั้งใจฟังการอภิปรายของเพื่อนสสอยู่หลังจากนั้นสักพักนายเอโทรมาอีกครั้งสสเขาจะให้สิบห้าล้านสสตัดสินใจเลยผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนายบีโทรมาตื้อผมเลยต้องโทรหาไม่เห็นมีใครมาคุยกับผมเลยปั่นอะไรผมหรือเปล่าปฏิเสธไปเลยผมไม่รับโอเค เมื่อ หกนาฬิกาก็มีภาพแคปไลน์ที่ผู้เสนอเงินคุยกับนายบีมาถึงผม เพิ่มยอดเป็น ยี่สิบ ล้านบาท ถ้าย้ายพรรคให้อีก ห้า ล้าน ถ้ามา สิบ คนมีตำแหน่งให้ และให้เงินเดือนอีก สองแสนห้าหมื่น บาท หลังโหวตผมได้โทรไปหานายเออีกครั้ง ผมถามว่าจริงมันคืออะไร นายเอบอกว่าเมื่อคืนนอกจากนายบีติดต่อผมมา ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาด้วย ผมจึงสอบถามว่าขอหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรหาได้ไหม นายเอส่งมาให้ ผมได้ตรวจสอบทราบว่าคือหมายเลขโทรศัพท์ของกรรมการบริหารพรรคการเมืองหนึ่ง เป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์และปั๊มน้ำมัน พรรคนี้มีงูเห่าหลายตัว การเข้ามาหาซื้อเสียงโหวตใครก็รู้ว่าไม่ได้ต้องการเสียงสนับสนุนนายก ซึ่งเพียงพออยู่แล้ว แต่เป็นการจงใจทำให้เกิดงูเห่าเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคประชาชน และยืมมือนักการเมืองท้องถิ่นที่ต้องการส่วนแบ่งเพื่อใช้ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง เป็นเรื่องน่าเศร้าที่สังคมไทยยังมีการใช้วิธีการสกปรกเช่นนี้อยู่ เล่นกันเลอะเทอะทั้งในและนอกสภา การที่ผมมาเปิดเผยเพื่อจะย้ำให้เห็นว่าการเมืองไม่ใช่ของเล่น แบบที่นักการเมืองแบบเก่าใช้กัน ใช้เงินซื้อทุกอย่างเพื่อผลเข้าสู่อำนาจและแสวงหาผลประโยชน์ของตนเอง หากแต่นักการเมืองคือการรับผิดชอบต่อสิ่งที่สัญญาไว้กับประชาชน และเคารพต่อความไว้วางใจของประชาชน